สองนะครับเรื่องที่สองก็ช่วงเช้ากับช่วงเย็นงดเล่นโทรศัพท์ เช้า1ชั่วโมงช่วงเย็นงดเล่น1ชั่วโมงนะครับ เป็นเพราะอะไรก็เพราะว่า อย่างเช่นช่วงเช้าเนี่ย รถลูกบ้านเราก็จะออกไปทำงานกันใช่ไหม มันก็ช่วงนี้รถมันก็เยอะเพราะว่า รถลูกบ้านเราไปทำงานกันรถมันก็จะ276หลังเนี่ยรถมันก็รวมๆแล้วบ้านหนึ่งก็2คัน3คัน2คัน3คัน รวมๆแล้วมันก็267หลังรวมๆแล้วก็น่าจะ500คัน600คันได้อะก็เนี่ยช่วงเช้าอ่ะรถเขาก็จะไปทำงานเยอะ ให้เรามากระตือรือร้นกับลูกบ้านก่อนให้เรามา เรียกว่ารับรถอ่ะคือมายิ้มมาแย้มให้เขาแล้วเขาจะรักเราเอ็นดูเราเขาก็ อาจจะรักเราเอ็นดูเราช่วงเย็นเขาเลิกงานมาเขาช่วงเย็นเขาก็เลิกงานมาเขาอาจจะ ซื้อของติดไม้ติดมือมาให้เราเพราะด้วยความรักความเอ็นดูเราแต่ถ้าเขาเกลียดเราใช่ไหมเขาไม่ชอบเราเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยเราพอแม่ง เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวไม่สนใจ รถเลยไม่มายิ้มมาแย้มเลย เขาโกรธเกลียดเราใช่ไหมเขาก็อาจจะ ไม่สนใจเราเข้าก็เข้าไปเลย อะไรอาจจะมีเรื่องอะไรนิดหน่อยก็แจ้งไปทางไลน์ทางอะไรว่าเฮ้ยเราพอแม่ง ไม่สนใจนู่นสนใจนี่เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็เราก็เขาเมื่อคนเกลียดแล้วเขาก็จะพยายาม ที่จะว่าหาเรื่องมาจับผิดมากล่าวโทษเราใช่ไหมก็ให้เราอะ ช่วงเนี้ยช่วงเช้ารถมันกำลังเข้าเราก็ มาสนใจรถก่อนมาตะเบะมายิ้มมาแย้มให้พวกเขาช่วงเย็นรถก็เข้า เขาเลิกงานมาเขาอาจจะเครียดกับรถติดเขาอาจจะ เครียดกับการทำงาน เราก็มายิ้มมาแย้มมาทักมาทายเขาเขาก็อาจจะยิ้มออกมันก็เป็นบุญส่วนหนึ่งว่าที่ ทำให้เขายิ้มเขาแย้มเขา มีความสุขก็น่าช่วง นี้มันจะเป็นช่วงกล้องวงจรปิดเยอะช่วงกล้องวงจรปิดเยอะก็คือตาลูกบ้านนั่นแหละที่ว่าจะเป็นเสียงว่า เราทำงานดีไม่ดี เขาจะแจ้งไปในไลน์กลุ่มหมู่บ้านหรือไม่แจ้งก็เพราะ ลูกบ้านนี่แหละว่า คือเสียงอย่างหนึ่งที่ว่าจะทำให้เรา มีผลงานหรือไม่มีผลงานมันก็เป็น ส่วนหนึ่ง ก็ให้เราช่วงเนี้ยช่วงเช้า งดเล่นไว้ก่อน อาจจะไม่จำเป็นต้อง1ชั่วโมงอาจจะมากกว่านั้นอาจจะเป็นเราจัดเวลาว่าช่วงเช้า ช่วง6โมงถึง7โมง และช่วงเย็นช่วง ทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า กะเช้า ก็อาจจะเป็น7 โมงถึง8 โมง กะเช้าตอนเย็นก็อาจจะเป็น5 โมงถึง6 โมงกะกลางคืนก็เป็น ช่วงเย็นกะกลางคืนก็ช่วงเย็นก็ทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มช่วงเช้า ก็6 โมงถึง7 โมงก็ได้เราจะเอาอย่างนี้ก็ได้ คือเรื่องโทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่ว่าห้ามกะใดกะหนึ่งแต่2 กะเลยคือกะละ1 ชั่วโมง กะละ1 ชั่วโมงต่อกะ กะเช้า ก็7 โมง ถึง8 โมงเรามาเข้าเวร7 โมงแล้วก็ งดเล่นโทรศัพท์7 โมงถึง8 โมงช่วงเย็นก็6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง6 โมงถึงทุ่มหนึ่งแต่เราจะส่งงานส่งอะไรก็ส่งไปแต่ว่าห้ามเล่นแบบ ติดอ่ะเหมือนกันรถมาแล้วเราก็ไม่สนกันเลยอะไรเงี้ย ก็ให้เราปรับปรุง ตรงนี้แล้วผลงานเราก็จะออกมา จากลูกบ้านนี่แหละจากตาลูกบ้านนี่แหละจากที่ลูกบ้านเห็นนี่แหละผลงานเราจะเป็นยังไงดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ ลูกบ้านเห็นเรายังไงมองเรายังไงก็ให้เรา ทำตามที่ผมบอกแล้วเราจะ อยู่กันง่ายอยู่กันสะดวก ของกินเราก็จะไม่ขาดเราก็มีของกินมาเรื่อยๆแล้วมันจะ ล้นตังในกระเป๋าเราได้เพราะว่า ลูกบ้านรักเอ็นดูเราใช่ไหมเขาก็ซื้อ ของกินอันนู้นอันนี้มาให้เราก็ไม่ต้องซื้ออะไรมากมายใช่ไหม เช่นเขาซื้อข้าวซื้ออะไรมาให้ เราก็มีข้าวกิน เราก็มีข้าวกินเราก็ไม่ต้องซื้ออย่างที่ เราเห็นลูกบ้านซื้อให้เราอ่ะ เราก็ลุ้นกันแล้วว่าเฮ้ยลูกบ้านจะซื้อมาให้เปล่าวะลูกบ้านจะซื้อมาให้เปล่าวะ ถ้าซื้อมาให้เราก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหมเราก็ ประหยัดไปมื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เรา ทำดีกับลูกบ้านให้เยอะๆแล้วเราผลมันออกมาก็คือเรา จะได้ดีไปด้วยเราจะ เรา อาจจะได้เงินไม่มากก็จริงแต่ว่าเรา ถ้าลูกบ้าน รักเราเอ็นดูเราเนี่ยเขาซื้อของมาให้เนี่ย เราก็ล้นตังในกระเป๋าไปได้เยอะก็ให้เรา ช่วงเช้าเนี่ยมาทักมาทายมายิ้มมาแย้มมา ให้กำลังใจลูกบ้านอะไรเงี้ย แล้วลูกบ้านยิ้มให้เรามันก็เป็นกำลังใจให้เราไปอย่างหนึ่งว่า คนเราส่งยิ้มให้กัน เรายิ้มให้เขาเขายิ้มให้เรามันก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งก็ ขอให้ทุกคนนะครับก็ช่วงเช้า กับช่วงเย็น ต่อกะนะครับสองกะเลยก็งดเล่นโทรศัพท์เช้า1ชั่วโมงเย็น1ชั่วโมง กลางคืน ก็เช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงก็ เราทำได้นะครับ ตู้ๆเราไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคน พยายามทำให้ได้ แรกๆมันก็อาจจะยากหน่อยแต่หลังๆมันก็เป็นเรื่องง่าย ก็พยายามปรับเปลี่ยนกันไปเรา มีข้อบกพร่องตรงไหนเราไม่ดีตรงไหนก็ไปแก้ตรงนั้น แล้วสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามา ถ้าเราแย่ตรงไหนเราไม่ปรับปรุงมันก็มีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาก็ให้เรา ปรับปรุงสิ่งที่ไม่ดีแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีมา แล้วมาทำสิ่งดีๆแล้ว สิ่งดีๆก็จะเข้ามา ถ้าทำแต่สิ่งแย่ๆสิ่งแย่ๆก็จะเข้ามาอยากชีวิตดีหรือชีวิตแย่ก็ให้ เลือกกันเอาเอง โอเคนะครับก็ มีแค่นี้ ฟัง เดี๋ยวมีบทต่อไป